สำบายดีสำบายดีพี่น้องเจริญพรพี่น้องฝั่งไทยแล้วก็สำบายดีพี่น้องฝั่งลาวนำเด้อ ตอนนี้อาตมาภาพเดินทาง มากราบบูชาสักการะ ทางพระธาตุหลวง เวียงจันทน์ เยี่ยมยามถามข่าวพี่น้องทางสปป.ลาว พร้อมนะครับ ตอนนี้สิพาพี่น้องย่างชมบรรยากาศ ย่างชมบรรยากาศ พระธาตุหลวง หลังจากที่เดินแล้วก็สิไปกราบนมัสการ พระธาตุหลวง งามหลายพี่น้องงามหลายอ่อนซ่อน อ่อนซ่อนแห้ง อ่อนซ่อน บรรยากาศวันนี้ ปลอดโปร่งดีพี่น้อง แดดจ้าฟ้า ปกติ สีฟ้าปกติดี เราสิพาพี่น้อง ไปเบิ่งไปชม ไปดูไปชม ธาตุหลวง เราสิพาพี่น้องไปเบิ่งไปชม ธาตุหลวง เห็นหลายหม่องหลายที เห็นหลายหม่องหลายที หลายอันหลายอย่าง เมื่อนี้มา โซเฟอร์พามา กับลูกเณร ลูกเณรว่างมื้อนี้วันอาทิตย์ก็เลยมานำ กับหลานชาย หลานชายก็เดินทางมาคือธาตุหลวงเวียงจันทน์ ปะบัดนี้แต่เฮาย่างรอบ ย่างรอบพระธาตุ นี่แหละพี่น้อง ชมบรรยากาศ ชมเดี๋ยวถ้าเข้ามาทางด้านใน ด้านในขอบพระธาตุนี่เพิ่นก็จะมีการ แสดงพระ หน้าปกปรางต่างๆนะพี่น้องเด้อ นะครับเพิ่นก็จะมี การแสดงพระหน้าปก ปรางต่างๆแล้วสิพาพี่น้องไปเบิ่ง นะครับ พอมาฮอดหม่องนี้แล้วเพิ่นก็สิมองครับมีหม่องให้นั่ง หม่องนั่งพักนั่งเศร้า หม่องนั่งพักนั่งเศร้า นะครับ พี่น้องที่กำลัง รับชม ในตอนนี้อาตมา เดินทางมา เยี่ยมยามถามข่าว พี่น้องฝั่งซ้าย งดงามดีพี่น้องงดงามดี อยู่ที่พระธาตุหลวงเวียงจันทน์ อีกจักหน่อยก็สิไปเยี่ยมไปเล่นไปชม อยู่ที่วัดพระแก้วมรกตแล้วก็ประตูชัย นะครับ คงจะเอาไว้สำนีสักก่อนนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวจะตัดต่อลง YouTube ให้พี่น้องได้รับชมรับฟัง นะครับเจริญพร